เฮ้ย ขา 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 กูเบรกไม่อยู่แล้ว โอเค แล้ววันนี้เราจะมาเล่น A Dusty Trip กัน ถึงแม้ว่าคนอื่นเขาจะเล่นไปเยอะแล้วก็เล่นไปนานแล้ว เดี๋ยวกูไม่รับคน โอเค เริ่มเลยครับพี่น้อง มา เข้าเกมเลยครับพี่น้องเอ้ย เอาล่ะ เนื่องจากคลิปนี้เป็นคลิปยาว คลิปแรก ใช่ คลิปแรก คลิปแรกจริงๆ ขอร้อง อย่างน้อยก็ช่วยกดไลค์ กดซับ กดไลค์กันหน่อย ขอร้องนะ ถ้าเกิดคุณกดไลค์คลิปนี้แสดงว่าคุณเพิ่งช่วย อะไร แสดงว่าคุณเพิ่งช่วยคนที่กำลังจะต้องขายปลาคลีน แต่กดหน่อยก็ดีนะ โอเค เปิดหมด ดีดีวะ โอเค แล้วเราจะมา การเดินทางเต็มไปด้วยฝน เราจะมาเล่นแบบนี้กัน เดี๋ยวถ้าเกิดคลิปนี้ได้วิวดี เดี๋ยวคลิปอื่นๆก็จะออกมาอีก ขอร้องเถอะ กดไลค์กดซับกันหน่อย ไม่มีอะไรจะรับประทานแล้วครับคุณพี่ โอเค เรียบร้อย ต่อมาก็ใส่หม้อน้ำ แล้วก็ล้ออีกสี่ล้อ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมจอมันไม่สว่าง แป๊บๆ ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลาแป๊บ จอมันไม่สว่าง ปรับแสงเลยนะ ทำไมวะ มันมืด แต่ว่าคือฝนจะตกจริงด้วย จริงๆด้วย แถวบ้านกูฝนจะตกอีกแล้ว เมื่อวานก็ทำเหมือนจะตก วันนี้มันตกของแท้ ไม่ได้นึกว่าบ้านใครที่เพิ่งล้างรถเสร็จ เป็นไง มันเอาแล้ว มันคำรามเข้าให้แล้ว ท้องฟ้ามันปรวน แขนกูนี่มันยืดดีจริงๆเลย เอาละ อย่าด่าผมโง่แล้วกัน ถ้าเกิดว่ามันเกิดปัญหาเช่น น้ำมันหมดกลางคันก็อย่าด่ากูแล้วกัน ขอร้อง เออ มันใส่ตรงไหนวะ เฮ้ยมันใส่ตรงไหนวะ นี่ก็ไม่น่าใช่ ถ้าเกิดใส่ไม่ได้กูจะแปะนะ เออ อ๋อเนี่ย เออ อะไรมุดเข้าไปอยู่ใต้รถวะน่ะ อ๋อ เอ้ย เออ วันนี้ เอ้ย เอ้ย โอ้โห กูกลายเป็นแม่นาคพระโขนงแล้วมั้งเนี่ย เอ้ย ออกสิวะ ออก มึงออก เออ ออกสักที แปะ แล้วก็แปะล้อ โอเค ไปกันเลย โอ้ย งั้นเดี๋ยวตัดไปตอนทำรถเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ล้ออันสุดท้าย แปะเข้าไป โอเค แล้วก็น้ำมันอยู่ใส อ๋อ นี่ แขนกูไม่ยืดเป็นแม่นาคพระโขนงเลยเกะโอเค เติมน้ำมัน ได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น เฮ้ย หุบปาก ใครพูดวะเมื่อกี้ ไม่มีหรอกมั้ง โอเค เลยน้ำมันมันเติมนานซะเหลือเกิน โอเค ใกล้เต็มแล้ว โอเค เต็มแล้ว ไหวไป โยนทิ้งแม่ม แล้วแม่งไม่มีน้ำมันสำรอง ไอ้เหี้ยกูตาย กูแตกแน่นอน 100% ไม่มีน้ำมันยังไงกูก็แตก เพราะสิ่งที่สำคัญกว่าอาหารแล้วก็น้ำ เออ เดี๋ยวกูลืมปิดฝา ดูอะ มันก็ปิดดีๆดิวะ โอเค ปิดเรียบร้อย เนี่ย เป้งเลย วันนี้ก็ผ่านมา 5 นาทีเลย กูยังประกอบรถไม่ถึงไหนเลย โอ้ย เนี่ย งั้นจะตัดไปตอนทำเสร็จเลยแล้วกัน โอเค เรียบร้อย Cyberpunk 2077เอาล่ะ นั่งดีกว่า เออ นั่งเรียบร้อย ปิดประตู เอ้ย แขนมึงเป็นอะไร โอเค เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมมันยังมี อย่าบอกนะเกมกูบั๊ก เอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรวะ อ๋อรู้แล้วเป็นเพราะอะไร ดึงเบรกมือลง โอเค ดึงเบรกมือขึ้น โอเค รออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ โอเค กูคงไม่น่าขับโง่หรอกมั้ง เย่เย่เย่เบรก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 ไอ้ชัดเอ้ย แม่งแล้วแมปยังโหลดไม่เสร็จถ้าเกิด มันเป็นพื้นโล่งๆโล่งๆเลยคือกูไม่ตกไปตายหรือไงวะเนี่ย ไอเดี๋ยวทำไมรถมัน เลี้ยว เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวไอ้รถเป็ด เออ อย่าขับออกนอกเส้นทางอีกนะมึง โอเคทำไมพื้นแถวนี้มันเขียวจังวะเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมเคยไปทดสอบเกมนี้มาก่อนแล้ว สรุปคือไปเล่นกับเพื่อนแล้วโดนเครื่องบินตกใส่ เกือบตาย ดีนะมันไม่ค่อยเอาตามความสมจริงสักเท่าไหร่ ถามว่าตรงไหนก็ เครื่องบินตกเลยรถไม่พัง แต่หวังว่าน้ำมันคงไม่น่าหมด เนื่องจากกูไม่มีน้ำมันสำรอง เอานั่นไงเอาเขาให้แล้ว ฟ้าร้องเสร็จแล้วก็ฝนตกแน่นอน เมื่อวานก็เพิ่งตกไปไม่ใช่เหรอเมื่อคืน เนี่ย สงสัยกูก็คงต้องไปเช็คพยากรณ์อากาศอีกรอบอะ แล้วกูยังไม่ได้เช็คเลย เอาเดี๋ยวค่อยไปเช็คพยากรณ์อากาศ เว้ย ไม่ค่อยมีบ้านเลย กูคิดไปรู้ว่ามันแดงขึ้น เพราะว่าเขาไม่น่ามีเครื่องบิน ตอนเล่นกับเพื่อนกูได้ยินเสียงอะไรไม่รู้ตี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  แม่มพอขับไปได้อีกสักพักหนึ่ง ไม่ถึง2 วิอะ เครื่องบินตกใส่ตู้มกับไปโกคันช์ไม่ตายก็บุญแล้ว แต่เกือบตาย ถึงแม้ว่าจะมีรอบหนึ่งที่เคยขับรถแล้วก็ ขับรถแล้วก็ยังโดนอยู่ดี และหวังว่ารอบนี้คงไม่น่าเป็นเหมือนรอบนั้น และเสียงระเบิดของเครื่องบินทำกูตกใจหมดเลย คือหูฟังดับอะเอาง่ายๆมันไม่ใช่หูฟังดับหรอกแค่ เคยได้ยินเสียงไอ้ที่มัน เฮ้ยอะไรวะ โอเคไม่มีอะไร เคยได้ยินเสียงเครื่องชีพจรที่มันดังตียาวๆวะ นั่นแหละมันอารมณ์ประมาณนั้นเลย ถ้าเกิดตรงนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจกูจะตัดแล้วนะ อีก้อนหินอย่าชนอย่าชนเออเกือบแล้ว เอาเรียบร้อยฝนตก เออชนจนได้เนี่ย ถ้าเกิดไม่มีอะไรน่าสนใจกูจะตัดตั้งแต่ทีแรก เอ้ยเอ้ยเลี้ยวไอ้เหี้ยเลี้ยวเอ้ย เดี๋ยวถ้าเกิดเพื่อนผมว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาถ่ายกับเพื่อน แต่ตอนนี้เพื่อนยังไม่ว่างเท่าไหร่ ก็เลยยังไม่ได้ให้มันมาถ่ายด้วย โอเคฝนเริ่มตกแล้ว เอ๊ะอะไรอะไรอะไร เดี๋ยวเบรกเบรกเบรกเยี่ยเบรกเบรกไอ้ชัด เบรก อะไรวะ มันคืออะไร สวัสดีครับลุงมีอะไร ถ้าเกิดมึงไม่มี อย่างน้อยมันก็พอ เรียบร้อยอ๋อเอาของมาขายเหรอ ยี่เอากล้วยมาขาย ก็เชื่อแล้วลุง กูไม่มีของมาขายโว้ย โอเคขับต่อกันดีกว่า กูมีตังค์อยู่3 บาทไม่ใช่กูขายอะไร ขายไตอยู่เหรอ ฮะไม่มีทางส่ง กูไม่ยอมขายไต เฮ้ยประตูประตูไอ้เหี้ยประตูปิด ประตูปิดให้กูหน่อยขอร้อง ประตู ปิดเออมึงไม่ปิดก็เรื่องของมึงละ กูกลับแล้วกูขับเลี้ยว กูขับไปต่อแล้วเอ้ยมือกูเบี้ยวเอ้ย เอ้ยเร็วๆ โอเคเราจะขับไปเรื่อยๆแล้วก็ต้องสวดภาวนาด้วยว่า น้ำมันมันจะไม่หมด ถ้าเกิดน้ำมันหมดกูก็ไม่รอดกูต้องไปโหลดเซฟเกมใหม่ เดี๋ยว สวัสดีครับ มีของหรือเปล่าครับ เบรกดึงเบรกมือขึ้น ขอดูหน่อยบ้านมีของให้จิ๊กหรือเปล่า น่าสนใจจังเลยนะ ขอจุดไปไหม เฮ้ยเอาขาจุ่มลงไปได้แฮะ เอ้ยเดี๋ยวกูออกเออ เฮ้ยครับลุง กูสบายดีไหม เออสบายดี แอบเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มันลิงใน Blox Fruits ที่เปล่าวะ ขอดูหน่อยนะลุงบ้านมีอะไรให้จริงไหม ลุงบ้านไม่มีจริงดิ ลุงน้ำมันสักถังนั่นก็ไม่มีเหรอ ไร้ประโยชน์ชิบเป่งเลย กูมีแค่กล้วยกับปืนที่ติดมากับรถนี่แหละ โอเค มันเช้าวันใหม่แล้ว วันนี้เราจะออกเดินทางไปกับผมเคเก เนื่องจาก มึงไม่ต้องบอกก็รู้อะ โอเค เอ๊ะเดี๋ยวทำไมรถ อย่าบอกนะทำไมมันขับช้า อย่าบอกนะว่าน้ำมันหมด เอาหน้ามันไม่จริงหรอก โอ๊ย กว่ากูจะมานั่งได้แม่ง เอ๊ะอะไรนะ นั่นมันอะไรวะ เดี๋ยวมึงจะสตาร์ทรถหาเตี่ยมึงอะ เฮ้ย สตาร์ทหาเตี่ยมึงอะ เอ้ยแม่ง โอเคตรงนั้นมีอะไรไม่รู้เพราะฉะนั้นผมจะไปดู ว้าวของดี โอ้ของดีสักเลย น้ำมันปั๊มน้ำมัน ของโคตรดี รีบเลี้ยวไปเลย มันถึงเปล่าวะเนี่ย โอ้ย ต้องกระเถิบรถอีกแล้ว โอเคหัวใจน้ำมัน ขอยืมหน่อย เอ้ย โอ้โห กูเป็นแม่นาคเลยครับพี่น้อง กระเถิบรถอีก บาย โอเค หวังว่าน่าจะได้ละ อาจมา15 นาที กูลืมไปแล้วมันอยู่อีกฝั่งหนึ่ง ไอ้เหี้ย โอเค กูจะต้องขับ ไงก็ได้ให้กูไม่ มันโหมกระหน่ำลงมาแล้ว ฝนก็ตกแล้ว เฮ้ย ถอย ไอ้เชี่ย ได้ เออ คงได้แล้วมั้ง โอเค ดับเครื่อง ดึงเบรกมือ แล้วก็ออก ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงละ หยิบ โอ้ นี่มึงจะต้องเอาให้ได้จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้ย แม่ม เดี๋ยวรอ เดี๋ยวกูจะทำมันจนกว่าเนี่ยกูจะได้เนี่ย โชคดีเหลือเกินที่เลี้ยวมาเพราะว่าตอน ได้หรือยัง โอ้ กูว่าคงไม่น่าได้แล้ว ชัดเจนเลยว่าไม่ แม่ไม่ ทำไมชีวิตกูยากเหลือเกิน นี่แหละที่มาของคำว่าชีวิตไม่เคยมีอะไรยาก ไม่เคยมีอะไรง่าย ดึงเบรกมือออก ดึงเบรกมือ ชึบ โอ้ย ไกลอีก โอ้ย ก็กูได้แห้งตายอยู่ตรงนี้แน่นอน เอาละกล้วย มานี่มา งำงำงำ โอเค แล้วกูก็ต้องรีบเติมน้ำมันก่อนที่กูจะแห้งตายอยู่เงี้ย โอ้เชี่ย ไอ้เหี้ย โอเค ในที่สุดก็ได้เติมมันสักที แม่มรอจะกูเฉาเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าปั๊มร้าง มึงมีหัวจ่ายน้ำมันไหมเนี่ย เดี๋ยวมึงจ่ายน้ำมันได้ไหม โอเค อีก4 ลิตร กูไม่รอดแน่นอน แล้วเขาลงอีกอันหนึ่ง เดี๋ยวกูโง่เลยนะ ถ้าเกิดกูเติมไม่เป็น มันก็เอามันยัดเข้าไป เอามันยัดเข้าไป เอามันยัดเข้าไปแล้วกดเติม แม่งวิ่งอย่างนี้แหละ มึงเติมไม่ได้หรอกกูรู้ นี่ปั๊มมึงเป็นอะไรเนี่ย ปั๊มแถวไหนเนี่ย โอไฮโออะ เอ้ย มันเติมยังไงวะเนี่ย อย่าบอกนะกูต้องไปหาปั๊ม อย่าบอกนะกูต้องไปหาน้ำมันจริงๆ แล้วกูเสียเวลากับเรื่องนี้เหี้ย แล้วกูจะแห้งตายเลยด้วย แม้ว่าทำกูเสียเวลากับไอ้ปั๊มโง่นั่น ไปกันเลย โอเค เดี๋ยวขอตัดช่วงนี้ไว้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว อ๋อ เอาแล้วทุกคน ขับมาสักพักหนึ่ง กูก็ได้เจอบ้านสักที แต่บ้านอะไรก็ไม่รู้นะ เอาล่ะ แต่สิ่งที่กูควรรู้เลยก็คือกูควรหยิบไอ้นี่ไปด้วย เอาละ จัดองศาให้มันดีๆ พร้อมยิง มึงอย่าเงยขึ้น ไอ้เหี้ย ไอ้ปืน โอเค ได้ละ เอาละ มึงเป็นใครแล้วมึงบอกกูมาซะว่ามึงมาที่ เดี๋ยวกูนี่เอง กูนี่หว่าที่มาที่นี่ไม่ใช่ เอาละ ไม่ว่าตัวเชี่ยอะไรก็ตาม กูยังไม่ทะลุกระจกได้ไหมเนี่ย รีบยิงได้ กูควรรู้ไหมว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้น ทิ้งหาเตียงมึงดิ โอเค มุกกูหมดละ มาหาเจี๊ยเหรอครับ เฮีย เอ้ย กูช่วยด้วย กูโดนลุมสกรัม ไอ้เหี้ย อาก เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ กูโดนลุมสกรัม ไอ้เหี้ย ศพกูมันยังยิ้มได้อยู่เลย โอเค กลับไปที่ล็อบบี้ก็ได้ ถึงช่วงเวลาท้ายคลิป เอาละ เอ้ย เป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร โน กูไม่เอา ไม่เอา ไม่อยากดู ไม่อยากเอา ไม่อยากขาย โอเค กูเออแดกไปเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมนะครับ แล้วถ้าเกิดพาร์ทนี้มัน เดี๋ยวจะมีพาร์ท 2 มาต่อ ถ้าเกิดว่าไอ้นี่ ถ้าเกิดว่าทำให้มันสนุกกับเราบ้าง เดี๋ยวจะมีภาค 2 มาให้ ภาค 2 จะเล่นกับเพื่อน ถ้าเกิดมีโอกาสนะ โอเค ขอขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอของผมด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น ไปละ บ๊ายบาย เจอกันวันไหนสักวัน เจอกันเมื่อชาติต้องการ บ๊ายบุย